เป็นถังสำหรับพักน้ำนะครับ ใช้น้ำกลั่นหรือน้ำ อาร์ โอ เท่านั้นนะครับวิธีเติมน้ำก็คือยังไงก็ต้องท่วมตรงเซ็นเซอร์แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ครับให้อยู่ประมาณสักสองนิ้วเราเนี่ยครับน้ำอยู่ประมาณนี้อย่าให้ล้นนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้มันจะมีระดับน้ำอยู่ ให้นิ้วเราอยู่ประมาณนี้นะครับเปิดหน้าต่างเครื่อง ต้องอยู่ในโหมดนี้อย่างเดียวนะครับ เปิดเครื่องตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับโปรแกรมของเครื่องให้อยู่มาที่ตำแหน่งของที่เป็นตัว ตัวแรกที่เป็นรูปหมากฮอตนะครับไอ้ตัวนี้เป็นการ maintenance ของช่างทั้งหมดให้กดคำว่าโอเค ตรงนี้เป็นโปรแกรมให้เราเลือกนะครับ ในนี้มีเลือกมี wrap unwrap rubber พวกนี้ต่างๆ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น test โปรแกรมนะครับที่จะใช้คือ Bovidic Test แล้วก็ Leak Test นะครับ ตรงนี้โปรแกรมของทำร้อนทำความร้อนแล้วก็ทำ dry เรามาเริ่มของการใช้งานครั้งแรกเลยครับที่เข้าโปรแกรมก็คือ ใช้งานครั้งแรกคือเราเติมน้ำจากจากที่ที่แรกที่เราเติมน้ำ สองคือเปิด ตรงนี้เป็นประตูไฟฟ้าเปิดประตู นี่นะครับเป็นประตูไฟฟ้าเป็นตัวมอเตอร์ถ้าเรางับประตูเขาเราทำงานปุ๊บ ตรงนี้ต้องง้างนะครับง้าง แล้วก็ดันเข้าไป ประตูเขาจะปิดแล้ว กลับไปหาตำแหน่งนี้ให้เจอนะครับ ครั้งแรกของการทำงานคือไปหารูปแบบหมากรุก กดโอเคนะครับ กดเลือกโปรแกรม ถ้ามี อุปกรณ์ที่มีการห่อหุ้มเราก็เลือกเป็น wrapper โปรแกรมนี้ กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สองนี่คือเครื่องขึ้นคำว่า preheat อันนี้คือทำงานแล้วนะครับ ก็คือใช้งาน หนึ่ง หกถึงแปดรอบแล้วก็ถ่ายน้ำทิ้ง หนึ่งครั้งนะครับ